ไม่ว่า
ถ่ายละ
ครับวันนี้ผม เล มาสาธิตการใช้ปืนขนาด 11 มม นะครับ
เอี่ยวด้วยคน
โค้11 มม นี้ นะครับ สั้นแต่ว่า ไม่ อาจจะไม่แม่นแต่เราไม่ยิงระยะไกลยิงระยะใกล้ๆนะครับ สังเกต อันนี้แมกกาซีนบรรจุ 7 นัด แต่ตอนนี้ผมใส่ 5 นัดพอให้นับได้ โอเคเริ่มเดี๋ยวก่อนเชิญเชิญเชิญ
ไม่เป็นไรครับเชิญครับผมอยากจะดูครับคุณเลยิงขนาดไหน
เดี๋ยวยิงพลาด ดูนะครับการใส่แม็กนะครับปึ๊บ การของระวังนะครับขึ้นลำ นกอยู่นี่นะครับถ้าดาบใดลูกมีปืนอยู่อย่าหันกระบอกปืนทางไหนนอกจากสนาม นะครับ จับเล็งให้ถูกต้องศูนย์หน้า1ศูนย์หลัง2ดูนะครับ ค่อยๆบีบนะครับ เอาดำไหมครับ
เราดำครับ หมดครับยิงทรายครับ
เอาไหมครับ
หายครับ
เข้าไหมครับ
หายครับ
โอเค
เข้ากระดาษ
โอเคเข้ากระดาษครับแต่หาย
เข้าดำเม็ดหนึ่งครับหมดแล้วครับ
หมดแล้วครับ อันนี้คือจบนะฮะ หันไปดูเป้าเลยครับ หายครับหาย
สุดยอด
ฮัลโหล